ความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาสคืออะไร วิดีโอนี้จะเผยประวัติอันน่าทึ่งเรื่องความเป็นมาของคริสต์มาส ลองเดาดูว่าคำตอบที่ถูกต้องคืออะไร ความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาสคือ 1. ต้นคริสต์มาส 2. การให้ของขวัญ 3. ซานตาคลอส 4. ปีใหม่ฝรั่ง หากคุณเลือกข้อใดข้อหนึ่งจาก 4 ข้อนี้คุณคิดผิดแล้ว ตามพระคัมภีร์ไบเบิลความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาสคือการฉลองการประสูติของพระเยซูคริสต์ พระผู้ช่วยให้รอดของโลก เรื่องราวคริสต์มาสเริ่มต้นกว่า 2,000 ปีที่แล้ว ในปาเลสไตน์เมื่อนายโยเซฟ และนางมารีเดินทางไปหมู่บ้านเบธเลเฮมเพื่อลงทะเบียนสำมะโนประชากร ขณะอยู่ที่นั่นนางมารีให้กำเนิดพระเยซูในบรรยากาศที่ต่ำต้อย เธอเอาผ้าพันและวางพระกุมารไว้ในรางหญ้าเพราะไม่มีที่ว่างในโรงแรม จุดเริ่มต้นอันต่ำต้อยนี้แสดงถึงการที่พระเยซูเข้าถึงคนทุกคนได้ไม่ว่าจะมีสถานะใดทางสังคมก็ตาม ทูตสวรรค์บอกให้นางมารีตั้งชื่อทารกว่าเยซู ซึ่งแปลว่าพระเจ้าทรงช่วยให้รอด พระเยซูได้ตำแหน่งว่าพระเมสสิยา ซึ่งแปลว่าพระคริสต์หมายถึงผู้ที่พระเจ้าเลือก ทูตสวรรค์ประกาศกับคนเลี้ยงแกะว่าพระเยซูบังเกิด เป็นข่าวดีแห่งความยินดีอย่างยิ่งแก่คนทั้งปวง คือพระผู้ช่วยให้รอดมาแล้ว จากนั้นคนเลี้ยงแกะก็ไปหาพระกุมารเยซู พวกเขาเล่าเรื่องที่ได้ยินมา ลูกาหมายที่แท้จริงของเทศกาลคริสต์มาสอยู่ในของขวัญที่พระเจ้าประทานพระเยซูเสด็จมายังโลกเพื่อให้ความรอดแก่ทุกคน เป็นการเฉลิมฉลองความรักของพระเจ้าต่อโลกผ่านการประสูติของพระเยซู หลายร้อยปีก่อนที่พระเยซูประสูติมีผู้เผยพระวจนะหลายคนทำนายถึงการประสูติของพระเยซู คำพยากรณ์เหล่านี้บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิม เป็นเรื่องราวที่พระเจ้าทรงบังเกิดเป็นมนุษย์ในพระเยซูคริสต์ คริสต์มาสเป็นเวลาที่จะระลึกว่า โดยพระเยซูพระเจ้าได้จัดเตรียมหนทางให้ผู้คนคืนดีกับพระองค์ ถึงแม้จะมีประเพณีหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับคริสต์มาส แต่ความหมายที่แท้จริงของเทศกาลคริสต์มาสคือการเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเสด็จมาเพื่อนำความหวังและความรอดมาสู่โลก